ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WKP Auto แหล่งรวมข่าวสารรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร การบินและอุปกรณ์ป้องกันประเทศล่าสุด หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเครื่องบินสุดล้ำและพัฒนาการใหม่ๆด้านการบินคุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเกี่ยวกับ B1 Lancer รุ่นปี 2025 เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ระดับตำนานที่ยังคงพัฒนาและสร้างความประทับใจด้วยสเปคและฟีเจอร์ใหม่ล่าสุด B1 Lancer ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท ร็อคเวลล์ และปัจจุบันอยู่ภายใต้การดูแลของโบอิงยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ที่โดดเด่นที่สุดในโลก ออกแบบมาเพื่อการโจมตีระยะไกลที่แม่นยำและการเข้าประจำการอย่างรวดเร็ว B1 Lancer ได้รับฉายาว่า The Bone หรือ B1 จากการปฏิบัติภารกิจที่น่าเชื่อถือทั่วโลกตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา และในปี 2025 เวอร์ชันล่าสุดของเครื่องบินลำนี้ได้รับการอัปเกรดทางเทคโนโลยีที่ยกระดับขีดความสามารถไปอีกขั้น B1 Lancer ปี 2025 ไม่ใช่เพียงแค่การปรับปรุงเล็กน้อย แต่เป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่ที่เน้นการเพิ่มสมรรถนะ ความอยู่รอด และความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจ โครงสร้างปีกแบบปรับมุมได้ช่วยให้เครื่องบินสามารถปรับสภาพการบินให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ทั้งการบินด้วยความเร็วสูงและการบินระยะไกลอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความเร็วสูงสุดมากกว่า 1.2 มัคและพิสัยปฏิบัติการกว่า 7,000 กิโลเมตร B1 Lancer ยังคงเป็นกำลังสำคัญที่กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ใช้เพื่อแสดงแสนยานุภาพเชิงยุทธศาสตร์ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ B1 Lancer ปี 2025 คือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ที่ได้รับการอัปเกรด ซึ่งรวมถึงเรดาร์รุ่นใหม่ที่ล้ำสมัย ความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และจอแสดงผลภายในห้องนักบินแบบทันสมัย ช่วยเพิ่มศักยภาพของเครื่องบินในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เสี่ยง ระบบเรดาร์ใหม่นี้ช่วยให้การตรวจจับ การติดตามและการสร้างแผนที่เป้าหมายมีความแม่นยำมากขึ้น ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ในทุกสภาพอากาศและต่อกรกับระบบป้องกันภัยทางอากาศยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธ B1 Lancer ยังคงเป็นแพลตฟอร์มที่น่าเกรงขามสำหรับการติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท ทั้งอาวุธธรรมดาและอาวุธนิวเคลียร์ ด้วยความสามารถในการบรรทุกอาวุธภายในตัวเครื่องมากกว่า 34 ตันรุ่นใหม่ล่าสุดเน้นไปที่การเพิ่มขีดความสามารถในการบรรทุกอาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง เช่นขีปนาวุธโจมตีระยะไกลขีปนาวุธร่อนขั้นสูงและระเบิดอัจฉริยะทำให้ B1 Lancer สามารถโจมตีเป้าหมายจากระยะปลอดภัย ลดโอกาสเสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม การอัปเกรดในปี 2025 ยังเน้นไปที่การเพิ่มความอยู่รอดของเครื่องบิน ด้วยการพัฒนาระบบป้องกันตัวและวัสดุที่ช่วยลดการตรวจจับของเรดาร์ แม้ว่า B-1 จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่การออกแบบและวัสดุพิเศษช่วยลดการสะท้อนเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อบินในระดับต่ำเมื่อรวมกับความเร็วและความคล่องตัวแล้ว B-1 Lancer ยังคงเป็นอาวุธที่มีความอยู่รอดสูงสำหรับภารกิจที่ซับซ้อน ความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ B-1 Lancer เครื่องบินลำนี้สามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ การสนับสนุนทางอากาศ การโจมตีทางทะเล หรือแม้แต่ปฏิบัติการเชิงสัญลักษณ์เพื่อแสดงแสนยานุภาพ ความสามารถในการเข้าประจำการอย่างรวดเร็วทั่วโลกด้วยการสนับสนุนจากเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศทำให้ B-1 Lancer ยังคงเป็นอาวุธสำคัญของกองทัพสหรัฐอเมริกา ท่ามกลางสถานการณ์ความมั่นคงที่ซับซ้อนมากขึ้น ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามถึงอนาคตของฝูงบิน B-1 Lancer เนื่องจากเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง B-21 Raider กำลังเข้าประจำการแต่การอัปเกรดในปี 2025 แสดงให้เห็นว่า B-1 ยังคงมีบทบาทสำคัญในสมรภูมิสมัยใหม่ ด้วยศักยภาพในการบูรณาการอาวุธล้ำสมัย ความอยู่รอดที่เพิ่มขึ้นและขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลทำให้ B-1 Lancer ยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพสหรัฐอเมริกา ไปอีกหลายปี หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามข่าวสารรีวิวและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเครื่องบินและเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำ อย่าลืมกดติดตามช่อง WKP Auto ของเราการสนับสนุนของคุณจะช่วยให้เราสามารถนำเสนอคอนเทนต์เจาะลึกเกี่ยวกับเครื่องบิน ยานพาหนะและอุปกรณ์ป้องกันประเทศที่ล้ำสมัยต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า